สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการสปอยซีรีส์เรื่องสุขเล็กๆที่เรียกว่าเธอ เรามาเอาใจช่วยความรักของพวกเขากันต่อใน EP ที่ 25 นะคะ จากความเดิมตอนที่แล้วพระเอกก็ได้นั่งคุยอยู่กับนางเอกในห้อง แล้วเขาก็ได้ผลักนางเอกลงไปนอนที่โซฟา แล้วเขาทั้งสองคนก็ได้จูบกันอยู่สักพัก ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ตอนนี้จงเจินก็ได้แวะมาหาพระเอก แต่พระเอกนั้นก็ไม่อยากที่จะเปิดประตูสักเท่าไหร่ นางเอกก็เลยบอกให้เขารีบไปเปิดประตูเถอะ เพราะกลัวว่าจงเจิ้นนั้นจะเข้าใจผิด และพระเอกก็ได้ออกไปเปิดประตู และเขาก็ได้บอกให้จงเจิ้นนั้นกลับไปก่อน เพราะตอนนี้เขากำลังติดธุระด่วนอยู่ เมื่อจงเจิ้นกลับไป เขาก็ได้เข้ามานั่งคุยอยู่กับนางเอก จู่ๆโทรศัพท์ของนางเอกก็ดังขึ้น เพื่อนของนางเอกก็ได้โทรมาบอกข่าวดีกับเธอว่า มีกล้องหน้ารถได้จับภาพตอนที่พระเอกกับจงเจิ้นนั้นมีเรื่องกับญาติผู้ป่วยเอาไว้ได้ นางเอกเธอจึงรีบไปทำเรื่องเพื่อขอหลักฐานนั้นทันที และเธอก็ได้โทรไปหาเจ้าของรถ แต่เจ้าของรถก็บอกว่ากลัวว่าเธอนั้นจะเป็นนักต้มตุ๋น ถ้าอยากได้หลักฐานให้เธอมาเอาที่เขาเอง ซึ่งตอนนี้เขาก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ นางเอกเธอก็ได้มาหาเพื่อนของเธอ และก็บอกว่าเธอนั้นจะต้องรีบไปเอาหลักฐานที่เซี่ยงไฮ้ แต่เพื่อนของเธอก็ได้บอกว่าพรุ่งนี้เธอต้องขึ้นว่าความในศาลคดีเงินกู้ออนไลน์ ซึ่งมันสำคัญกับเธอมาก และครั้งนี้ก็คือการขึ้นศาลครั้งแรกของเธอ แต่นางเอกเธอก็ยืนยันจะช่วยเหลือพระเอกให้ได้ เธอจึงขอร้องให้เพื่อนของเธอว่าความคดีนี้แทน เพื่อนของเธอก็ได้บอกว่า ถ้าอาจารย์ฉังกวนทราบเรื่องนี้เขาคงไม่ยอมแน่ เมื่อมาถึงในที่ประชุม เพื่อนของนางเอกก็ได้บอกอาจารย์ฉังกวนว่า นางเอกนั้นต้องรีบไปเอาหลักฐาน เพื่อที่จะมาช่วยเหลือ นางเอกนั้นให้เธอขึ้นว่าความในศาลแทน อาจารย์ฉังกวนเขาก็ไม่พอใจมาก แล้วก็ได้เดินออกจากห้องไป ทางด้านพระเอกเขาก็ได้โทรมาหานางเอก นางเอกก็ได้บอกกับพระเอกไปว่า เธอนั้นมีธุระสำคัญ นางเอกก็ได้บอกกับพระเอกไปว่า เธอนั้นต้องบินไปทำงานด่วนที่เซี่ยงไฮ้ พระเอกก็เชื่อเธอโดยที่เขาไม่รู้ว่านางเอกนั้นกำลังโกหก ส่วนอาจารย์ฉังกวนเขาก็ได้โทรมาหานางเอก และก็ได้บอกกับนางเอกว่าเขานั้นรู้สึกผิดหวังในตัวเธอมากๆ ที่เธอนั้นยอมละทิ้งคดีนี้ไป นางเอกเธอก็เลยบอกว่าพระเอกนั้นคือคนที่เธอจะต้องปกป้อง ไม่ว่าอาจารย์ฉังกวนจะพูดให้นางเอกเข้าใจสักเท่าไหร่ เธอก็ยังยืนยันที่จะไปเอาหลักฐานให้ได้ และอาจารย์ฉังกวนก็ได้ไปหาพระเอกและได้บอกกับพระเอกว่า นางเอกนั้นเธอยอมทิ้งอนาคตของตัวเองเพื่อที่จะช่วยเหลือเขา เธอนั้นได้เสียสละตัวเองเพื่อเขามาก และตอนนี้เธอก็กำลังเดินทางไปที่เซี่ยงไฮ้เพื่อหาหลักฐานมาช่วยพระเอก พระเอกเมื่อได้ฟังอย่างนั้นเขาก็รีบตามนางเอกไปที่สนามบิน เขาพยายามบอกให้นางเอกกลับไปว่าความที่ศาลเถอะ และก็ให้เลิกทำคดีนี้ซะ แต่นางเอกเธอก็ไม่ยอม เธอยังคงยืนยันว่าเธอนั้นจะช่วยเหลือพระเอก และจะต้องปกป้องเขาให้ได้ ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะไม่รู้จักพระเอก เธอก็จะช่วยเขาอยู่ดี เพราะเธอจะต้องรักษาความถูกต้อง สุดท้ายพระเอกก็ต้องยอมทำตามที่เธอต้องการ ตัดภาพมาที่ศาล ตอนนี้เพื่อนของนางเอกก็ได้ขึ้นว่าความแทน เธอนั้นรู้สึกตื่นเต้นมาก อาจารย์ฉังกวนก็ได้พูดให้กำลังใจ และก็ได้ให้ช็อกโกแลตกับเธอ และเธอก็ได้ทำออกมาได้ดีทีเดียว จนสามารถชนะคดีนี้ได้ พระเอกนั้นก็ได้มานั่งดูอยู่ด้วย และเขาก็ได้คิดไปว่า ถ้าหากนางเอกไม่ต้องไปเอาหลักฐานเพื่อมาช่วยเขา เธอก็คงไม่พลาดที่จะขึ้นศาลในคดีนี้ เมื่อออกมาจากศาลอาจารย์ฉังกวนก็ได้บอกกับพระเอกว่า ถ้านางเอกได้ขึ้นว่าความคดีนี้เอง เธอต้องดีใจมากกว่านี้แน่ๆ ทางด้านนางเอก เธอก็ได้คลิปซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญมาแล้ว และเธอก็ได้เอาไปให้ญาติผู้ป่วยดู และบอกให้พวกเขาถอนฟ้องซะ เพราะในคลิปนั้นญาติผู้ป่วยนั้นเป็นคนผิด และยังบอกกับญาติผู้ป่วยด้วยว่าพระเอกนั้นเป็นหมอที่ดีมาก เขานั้นห่วงคนไข้ และก็ยังเข้าใจความรู้สึกของญาติผู้ป่วยเป็นอย่างดี ตอนนี้ดูเหมือนว่าญาติผู้ป่วยนั้นจะเริ่มเข้าใจขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นนางเอกเธอก็ได้ไปที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะไปเอาเฝือกออก พระเอกกับจงเจิ้นนั้นก็ได้คอยดูแลนางเอก แล้วก็จงเจิ้นก็ได้เอาเฝือกออกให้กับเธอ ตอนนี้นางเอกเธอก็ได้หายดีแล้วนะคะ จงเจิ้นก็ดูทีท่าว่าจะดีใจเอามากๆ หลังออกจากโรงพยาบาล นางเอกกับพระเอกก็ได้ไปเลือกซื้อเสื้อผ้าด้วยกัน โดยพระเอกนั้นเลือกชุดทำงานให้กับนางเอก ดูแล้วน่าอิจฉามากๆเลยนะคะ และพระเอกเขาก็ได้มาส่งนางเอกที่ทำงาน ตอนนั้นอาจารย์ฉังกวนก็ได้เห็นเข้าพอดี และเขาก็ได้รู้แล้วว่าพวกเขานั้นรักกันมากขนาดไหน และดูเหมือนว่าเขานั้นจะต้องผิดหวังซะแล้ว แล้วนางเอกก็ได้มาเจอเพื่อนของเธอ และเธอก็พูดกับคุณเพื่อนของเธอที่ได้ว่าความแทนจนชนะคดีนี้ แต่เพื่อนของนางเอกก็ได้บอกว่า เป็นเพราะนางเอกต่างหากที่ตั้งใจทำคดีนี้มากๆ เมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้รับโทรศัพท์ และได้ฟังข่าวดีว่าตอนนี้ญาติของผู้ป่วยนั้นได้ถอนฟ้องพระเอกแล้ว ทำให้เธอนั้นดีใจมาก ส่วนพระเอกเขาก็ได้รู้เรื่องนี้แล้วเหมือนกัน และทางโรงพยาบาลก็บอกให้เขากลับไปทำงานได้เลย เช้ามาเฉิงเฉิงจงเจิ้นและก็เหวินร่างก็ได้มาแสดงความยินดีกับพระเอก เหวินร่างนั้นก็ได้ถือโอกาสบอกกับทุกคนว่า เขานั้นได้คบกับเฉิงเฉิงอยู่ มันทำให้จงเจิ้นถึงกับยืนงง พวกเขาก็ได้ไปกินหม้อไฟด้วยกันเพื่อเลี้ยงฉลองที่พระเอกนั้นได้ไปทำงานเหมือนเดิม ต่างคนก็ต่างมีความสุขอยู่กับคู่ของตัวเอง เหลือแต่จงเจิ้นที่ตอนนี้เขานั้นไร้คู่ มีแต่พี่หมีเท่านั้นที่เป็นคู่ของเขา พระเอกนั้นเขาก็ได้ดูแลนางเอกเป็นอย่างดี ซึ่งแตกต่างไปจากเหวินร่างที่แสนจะเย็นชา และก็เอาใจแฟนไม่เก่งเลย ส่วนเฉิงเฉิงเธอก็ได้บอกกับนางเอกว่า ไม่รู้ว่าทำไมเหวินร่างจึงเลือกเธอ นางเอกก็บอกให้เฉิงเฉิงนั้นหาโอกาสถามเขาดู และพวกเขาก็ได้นั่งกินหม้อไฟกันอย่างมีความสุข หลังจากกินหม้อไฟเสร็จเฉิงเฉิงก็ได้มาบอกเหวินร่างเกี่ยวกับสิ่งที่เธอชอบ และอยากให้เหวินร่างนั้นทำให้เธอ แต่ละข้อนั้นเหวินร่างก็บอกว่ามันมากเกินไป เฉิงเฉิงเธอก็งอนจนเดินหนีไป แล้วเหวินรางก็ได้ตามเธอมา แล้วเขาก็เลยบอกกับเธอว่าเขาขอข้ามไปทำข้อสุดท้ายเลยก็แล้วกัน แล้วเขาก็ได้ก้มลงไปจูบเธอ โอ้ยฟินจิกหมอนเลยค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 25 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ